มาครับ มาหากินถิ่นกวยเยอ มื้อนี้พามาหาปลา นี่ครับ ใกล้สิแล้วแล้ว
นี่สองตัวหนึ่ง
กบ กบ กบ
โอ้ย จับปลาสองตัว
จับปลา จับกบสองมือ บ่คือจับปลามือหนึ่งได้นี่
นี่ใส่พ่อใหญ่มิตรครับนี่ ใหญ่ร่องไหม นี่ใส่
ของแท้เลยครับ
เอ้ย กบ กบ กบ
คันบ่สอนก็บ่ได้
อันนั้นว่าคือไก่
คนไปเอาปุ๋ย
ไอ้อัพมีอะไรในรถไหมล่ะ
ปลากระเดิด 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 ก้อย อันนี้ปลาค่อ
ไปโน่น มันจะออก
เอาแล้ว แกแล้วลูก
เอ้ย ปลาค่อใหญ่ เบิ่งนะ ปลาค่อใหญ่ นี่ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่นี่ อันนี้ปลาค่อน้อย นี่ปลาค่อน้อย นี่ปลาค่อน้อย
นั่น ขาดได้ระวังเด้นั่น ผมบอกเด้นั่น ขาด
อยู่แต่ละคนมัด
มัด
โอ้โห
เฮ้ย โทษ โทษ เดี๋ยวโตนี่ก็แปะแล้วเนี่ย
มาตักเอาของมันนี่
ขาหนึ่ง สองตัวนี่ก็พอแล้ว
แค่กล้องโดยลองด่วนโดยสกายเดี๋ยวครับผมจัด เดี๋ยวตะโปงเลย
ฮะ ไก่ให้ไก่ตัว
เอาตัวใหญ่ก่อน ไป
เอาออกกันยังใส่มาใส่นี่ทีหลัง
เอาปลาสดใหญ่ก่อน
ปลาน่ะแม่ พูดปลากระเดิดน่ะแม่ สิเอาไว้บ่
เออ ลองโปเลย
หัวกระเดิดน่ะแม่
มันมีใหญ่กว่านั้นในตัวหนึ่งปลา
ปลา เออ จับมาใส่นี่
เนี่ย
อาจจะถือจะ
พอได้ปล่อยอยู่ครับ ปลากระเดิด พอได้ปล่อยอยู่ เอาใส่น้ำปลา
ต่อมา
โอ้
ได้ มันจะเปิดไปได้นั่น กบเต้นออกได้นั่น กบบ่ทันได้หักเด้ ยังไงลองบ่ได้หัก
หักขาหลัง ทาหนา
จับปาก
บอกเขาตั้งน้ำฮ้อนนึง สิมาลวก ขาลายกบ
มีปลา มีปลาตัวเดียวนี่ปะ
อยู่ในนี้
อยู่ตรงไหน เอาเดินขึ้นไปเบิ่ง เอาขึ้นไปเบิ่ง แต่มันมี
นี่
ตัวน้อยๆ ซ้ำนี่
ปลาเด้อ
เราจะจับ
แม่นไอ้ปากถ่าย
มีปาก เออ ตัวซิดได้ก่อนจะมีตัว
มันมีปากท่าเขาลักกินเบิด
นั่นมันตายแล้ว มันมีอยู่แถวนั้นได้ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มัน
เอาไทยแน่ ไทยแน่ มัน
ตัวใหญ่ซิดพุ่น
ปล่อยก็ได้ คอใหญ่
กันเด้อ
ไป
เอาสอบมาใส่
สอบมาใส่ จะใส่
อย่าซ่าสิ ชั่วโมง ชั่วโมงได้สองครึ่งเลยเด้ บ่ทันเขาเลย มันเมามาแต่เฮือนดอง
มัน
เอา ปลาตัวนั้นจับใส่ละ
มึงจับปากมันได้ ได้กบสิออก
ตอนนี้เนอะ เข่งต้องเสียง
ต้มเลยตัวเดียว
โอ้ เขาก็จะกินปลาที่เราซดน้ำนี่
มันบ่พอ
ก็ได้คือกันที่เราก่อน
ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปก่อนเกี่ยวมาก
เอาแบบนี้บ่ เขาเล่นแบบนี้
เออ แล้วก็เอา กำลังใจเลย
ใส่
คือถ่ายออกแล้ว อัดเกินเขาเล่นแบบนี้ จับ
นี่ นี่ นี่
นั่น นั่น อยู่น้ำปูน
เอ๊ะ เอ๊ะ เสียง
กา กา เอ๊ะหรอ
สวนปลา
ยก ยก ปล่อยหมดสภาพเลย
นี่พอละปลา
แต่สำเนียงเนาะ เขาต้องขี้หน้าเต้า
ต้มน้ำ
ลงไหนล่ะ สวยงาม ออก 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 ออก
โอ้ย ผมแอดต้องเนี่ย แอดนี่
แบบว่าเวรกรรมไหม
น้องก็ต้องแล้ว เดี๋ยวสิ่งเดียวมันจะลอง
เวลาเวลา
ไปจ้าได้เก่ง
ลงไปแล้ว ตีอันจ่าผม ไหนละบักนั้นไปใส่ละบักนี้ เห็นรถเขาสด
ตัวใหญ่มันน่ะ เห็นบ่เนี่ย
มัดโมสุดเว้ย
แล้วมันคือถ่าย
มัด
ไหนเออ ไทยโด
เออ ได้
มีแต่หาง กำหัวไปเห็นหาง
นี่ หมู่เขาไปจับ ไปจับเอาคนเดียว
เดี๋ยวลงใกล้ๆ เดี๋ยวจะแอดทำไม
เพิ่นจะออกภาพ ตาใส่เนี่ย
โอ้ ได้ตัวนึง เออ ใส่ตัวนั้น
เอาไปใส่ตัวนี้ปลาแข็ง หมดแล้วบ่ ปื้มทางนู้น ครับป้า หมดแล้ว อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวนึง เดี๋ยว
โอ้ย ใหญ่
ใหญ่ กันต้องโง่ดองไม่โตเนี่ย โง่แล้ว
นอนกอดเลย
โง่แล้ว เสือ โอ้ มันมีโตอีกตัวหนึ่ง
ใส่
ใส่ ใส่ ใส่ มันเจ็บมาก
ใส่ มันก็ล็อก ก็ล็อก
ไอ้นี่มันใส่เลย
ก็ล็อก
ต้องมี ต้องมี มีปลาอยู่ใน โอ้ ยังตัวหนึ่ง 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 เดี๋ยว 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 เสีย เจ้า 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 เมียพาเมียไป กากา กา โอ้ ละมูได้เนี่ย
ตาใส่จับเลย ตาใส่จับ
เจ้าโปละมู เจ้า เจ้า ตัวนี้ เจ้า
ตัวใหญ่ๆ ละ ไปต้มกินนี่
เออ เจ้า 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 จับ เจ้า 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 เร็วๆ จับ จับ เร็วๆ จับ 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 มาใส่ มาใส่ มาจิโร่ ไก่ มันกรอบกาเห็นกรอบ
ยัง ยังได้
มา เจ้าเสียง เจ้าจะได้เสียง
ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม
เสียง เจ้าเสียง เสียง เจ้า
กระบาดเสียทีนั่นเนี่ย
เจ้าเสียง ไม่สุดท้ายเจ้า บ่เขิน มา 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 เจ้า เอียน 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 เอียนหยัง เอียนทำให้
โซโตนะฮะ โซโต
เฮ้ย
กาสลิดเนื้อกาสลิด
เอาจับเอา
ยังมันสิใหญ่
โอ้ ละมูให้เนี่ย ถ่ายรูปเนี่ย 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 ตลอดเนี่ย ถ่ายรูป
ได้
โอ้ ละมูให้เนี่ย มูละเอียดใหม่ ได้สองเทื่อได้บาท โอ้
เมียเสีย
เอาจับมา
ห้อย ห้อยข้างหลัง ปั๊ม ปั๊ม ไว้สองลูกข้างหลัง ใส่
เอา จับ จับ จับ
ปั๊ม
อันนี้นะ มีกระดูก ที่ไว้เด้อ แป้งเหลามันหลายๆ ไม่ใช่ แป้งเหลามันหลายๆ ว่าไหนปีนบ่ ปีนไปแล้ว ปีนไปเลย แล้วก็ดึงขึ้น ปีนแล้วก็ดึงขึ้น ขึ้นรถเลย
หมดแล้วครับปลา พอได้กินอยู่ครับ สิล้างด่างครับเนี่ย
เอาแน่เลย เสร็จภารการแล้วครับ เอาหน่อยๆ ก็เสร็จแล้ว
แล้วก็ล้างเก็บครับ งานหน้าใส่ใส่ใหม่ ทีมงานครับ หากินครับ งานนักหากินถิ่นกวยเยอครับ กินครับ